สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรบนแม่นๆ <laughs> สูตรดั้งเดิม สูตรดั้งเดิมก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่ 16 เดือน 10 66 ดูย้อนหลังก็คือ 478 นะคะ หลักหน่วยไปที่ 91 3บวก8นะคะ หน่วยบวก3บวก5 6 7 0 1 2จะประมาณนี้ เราจะใช้หลักเด่นจับ เด่นเราก็คือ 6บวก7เป็น 13 เราจะใช้หลัก 5บวก78 78จับชุดเต็มก็คือ เด่นที่เลข1ดูเลขเด่นก่อน <laughs> เอาเลขเด่นมาจับสิเด่นมาที่เลข2จับคู่ง่ายๆก็คือ 5 2 6 2 7 2 0 2 1 2 2 2หลักร้อยของเราก็คือ 8 9 11 12 2บวก2เป็น 4 เด่นที่หลัก 2 ก็คือ โอ้หมดเนี่ย 812 212 412 เน้นไปที่ตัวนี้ 4ตัดออกไปเลย เลขออกไปที่ 12 แดงเต็ม จะประมาณนี้นะคะ สอสีหายไปใส่ ยายสีหายไปไหน ต่อมาก็คือเลขที่ออกก็คือ 812 ล่างไปที่ 4664 2บวก3 6ชุดกำลังดี <laughs> ตัดออกก็เหลือ5ชุด เอา ไปละ9 10 11 <laughs> ผิดแล้ว แต่ก็เข้า นี่ก็5 6 7 0 1 2 เลขเด่นก็คือ0นะคะ เราจะเอา0ไปจับเพื่อนๆ ก็คือ 05 06 07 00 01 02 00 นี่มันไม่มาหรอก เลขเบิ้ลมันจะไม่เข้า เลขหลักร้อยเราก็คือ2 6 8 2 0 2 602 802 จะประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรมืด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 ครึมครึม เหมือนฝนจะตก เลขเดียวก็คือ02สูตรเต็มมันก็9สูตร สูตรเต็มมันจากสูตรนะ9สูตร 3 3เป็น 9 3 2เป็น6 0กระเดียกระดอเลยไปซื้อ07นอน ซื้อ07เต็มสปีดเลยไปออก02เพราะว่า02เอาไปเป็นล่าง เลขเดียวก็202ล่างไปที่66 2บวก3ได้5เหมือนเดิม 2 3 4 5 6 7 0 1 2 2มาดีนะ เลขของที่มัน9012ของที่9012มันก็มาที่1กับ2อีกงวดนี้มันจะมาที่อะไรอ่ะ07 17 27เลย เลขเด่นจับเอาที่7เอาที่7มาจับเอาเพื่อนเพื่อน เป็น6ชุดก็คือ7เป็นหลัก10หรือหลักหน่วยเอา10นี่แหละ75 76 77 70 71 72เป็นมืดๆไหม2 6 8หลักร้อย เราจะมาจับเอาที่71นะคะ เอาหมดนี่แหละแต่เน้นหนักๆคือ71กับ70นะคะ มาจะมาเป็น5 6 9 ก็คือ271 671 871 670ตัวกัน จะประมาณนี้นะคะ จะมาที่ตัวนี้71วงไว้เลยเพราะว่าสีแต้มไม่ได้มันมืด <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า